พยัญชนะตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ตัว ยื อ่าสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะ เมื่อเทียบกับเสียงภาษาไทยแล้ว อาจจะออกได้สองเสียงก็คือตัวยอยักษ์ แล้วก็รอเรือ จือ จือไหนออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ จือ จือ ยกตัวอย่างคำศัพท์ เช่น 日本日本แปลว่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ คำที่สองเหรินเหรินแปลว่าคน ไหนเด็กๆลองเอาคำสองคำนี้มาผูกเป็นคำคำเดียวกันดูนะคะ ครูไหมจะลองสอนคำว่ารื่อเปิ่นประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าหนูเอาเหรินไปต่อท้ายรื่อเปิ่นเหรินก็จะกลายเป็นคนประเทศญี่ปุ่นทันทีเลยค่ะ อีกสักคำนะคะรื่อเปิ่นเหรินแปลว่าคนญี่ปุ่นไทกัวเหรินไทกัวแปลว่าประเทศไทยเหรินแปลว่าคนไทกัวเหรินจึงแปลว่าคนประเทศไทยนั่นเองค่ะ หรือว่าคนไทยนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปคำที่สามเร่อเร่อแปลว่าร้อน อ่า ยกตัวอย่างประโยคนะคะ今天天气很热今天แปลว่าอะไรลูก อ่า今天แปลว่าวันนี้天气แปลว่าอากาศเหินอ่า เหินยังจำได้ใช่ไหมคะ ในสไลด์ของตัวเฮอเหินแปลว่ามาก เร่อแปลว่าร้อน今天天气很热ประโยคนี้จึงแปลว่าวันนี้อากาศร้อนมากค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวลองทบทวนอ่านพร้อมกับครูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งเร่อเปิ่น เร่อเปิ่นประเทศญี่ปุ่น เหรินเหรินคน เร่อเร่อร้อน อย่าลืมนำคำศัพท์ทั้งสามคำนี้กลับไปทบทวนด้วยนะคะ